สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นำเสนอเป็นผานบุกเบิกตัวเล็กค่ะ หลายท่านสอบถามกันเข้ามาเนาะอยากได้ผานไถใส่KRT ใส่คูโบต้าน้องบีนะคะ ตัวนี้เป็นผาน4ใบ18นะคะ ความกว้าง 18 นิ้วนะคะ ตัวผานนะคะ เป็นผานบุกเบิก4ใบใบ 18 นิ้ว สินค้าใหม่จากค่าย LCS ค่ะ ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ พวงละ 19,500 บาทเท่านั้น คัดท้ายมีพร้อมนะคะ ใส่คูโบต้า B212724 นะคะ ใส่โซริก 26 แรงได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิก 4 ใบ ใบ 18 นิ้ว สินค้าใหม่จากค่าย LCS นะคะ ราคาพวงละ 19,500 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกเบิกใส่แทรกเตอร์รุ่นเล็ก สอบถามสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปปิ่นมีรีวิวนะคะ ที่ลูกค้านำไปใส่แทรกเตอร์รุ่น B ให้ชมกันด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ